สาม สอง หนึ่ง ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เรากางเต็นท์กันอยู่ที่ อำเภอไทรโยค นั่นก็คือ เอส ทู โอ Camping View นะครับ อำเภอไทรโยค ก็มองเห็นทะเลหมอก เช้านี้เป็นครั้งแรกที่ได้กางเต็นท์ใกล้ทะเลหมอกขนาดนี้ ในจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง แต่ว่าเราต้องเดินทางกันต่อนะครับ เส้นทางการเดินทางวันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกที่เราไม่เคยไปเลย ในกาญจนบุรี เห็นแต่ภาพแล้วก็วิดีโอ ใน TikTok หรือใน Facebook บ้าง แต่วันนี้เราจะไปดูด้วยตาตัวเองว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาของฤดู หนาวเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำเยอะมากมายแค่ไหน จะมีน้ำให้เราสดชื่นเหมือนในฤดู หนาว เอ้ย ฤดูฝนหรือเปล่า ไปทุกคนไปกันต่อ
ตรงนี้ทางลาดชันนิดนึง มันไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ ยี่สิบกิโล หลังจากนี้ ยี่สิบสามครับผม ถึงแม้มันจะไม่ถูกต้องครับที่เราขับขี่ใน ทาง นี้นะครับ ว่ารถที่ขับมา มันเร็วมาก
พบกับ น้ำตกแรกนะครับ ที่เราจะไปก็คือน้ำตกตาดสะเดานะครับ อยู่ในอำเภอไทรโยคนี่แหละ
ว้าวมีเซเว่นว่ะ
นะถ้าจำไม่ผิด
โอ้ไม่เจอเซเว่น
นะครับเส้นทางไปจากตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโล ไม่ไกลเท่าไหร่ การเดินทาง แต่เราเมื่อวานเราก็พักนะครับ สำหรับวันนี้เราก็คือเราจะมาเที่ยวแล้วแหละ เก็บสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไม่เคยไป อำเภอไทรโยคเนี่ยคือเป็นทางผ่านตลอด
น้ำตกเข้าซอยหน้าเอาไม่ใช่นี้
แต่ไม่เคยแวะเที่ยวเลย
โอเค
แต่ยังไงครั้งนี้ก็ ทั้งได้นอน
แผนที่ให้เข้าทางนี้นะครับแต่ว่า มีป้ายบอกน้ำตกพวกคอมนะนี่เขียนว่าน้ำตกตาดสะเดานะครับ เชียว เส้นทางดินจ้ะ โอ้เย่ โอ้เย่ ตาดสะเดาไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกัน ผมก็จำไม่ค่อยได้เพราะมันมีหลายน้ำตกเหลือเกินนะครับในอำเภอไทรโยคแบบนี้ ไทรโยคน้อยไทรโยคใหญ่ จอดรถตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ จะให้ใครอ่ะห้ามบำรุง ร้อยห้าสิบเมตรเขาบอก มอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้จริงดิ จริงดิเพื่อน
หลังจากจอดรถนะครับก็เดินมาทางด้านนี้นะครับ ตรงไปนั่นก็คือไม่รู้เป็นทางไปไหนก็ไม่รู้ครับ แต่มันขึ้น เขานะ แล้วก็ไม่ใช่ทางที่เราจะไปหาน้ำตก เราก็เลี้ยวตรงนี้นะครับ ต้นปาล์มใหญ่ๆนี้ก็จะเห็น ทุ่งของ ดอกปอเทือง นิดนึงอยู่ตรงนี้นะครับ ไปตามป้ายนะครับ ป้ายมีเขียนบอกอยู่ เดินไปตามทางเรื่อยๆ อากาศร้อนมากตอนนี้ เส้นทางก็ ยังไม่แห้งแล้งนะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้
จริงๆรถน่าจะจอดตรงนี้ได้นะกว้างก็กว้าง มีศรชี้ไปตรงนี้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าไปไหน เดินตามทางก่อน ทางนี้ใช่ไหมครับน้ำตก
ใช่ค่ะเดินเลาะไปเองเลย
ครับ เลาะริมลำธารไปเลยว้าว น้ำใสอ่ะโอ้ ว้าว สิ่งที่เราลืมคืออะไรรู้ไหม เคสกันน้ำ ของกล้องไม่ได้มา ระหว่างทาง อ่าตอนนี้มีป้ายเขียนว่าชั้นสองผาอนุบาลอันนี้มั้ง เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นแอ่งสวยนะครับน้ำใสเนี่ย เล่นได้ นี้ชื่อตาดอะไรนะตาดสะเดาใช่ไหม โอ้ตรงนี้ชันมากเลย ตรงนี้ มอเตอร์ไซค์ก็ ไปไม่ได้นะจ๊ะ เพราะเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นน้ำตกอะไรอ่ะ ไม่มีคนแบบ <coughs> ดูจริงจังอ่ะ ว้าว ตาดสะเดา ไม้แทงโอ้โห เป็นปากฉลามด้วย ชั้นสาม ผาชมวิวนะ
เดินเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรอะครับ โอ้เห็น บรรยากาศ ดูแล้วน้ำไม่เยอะเหมือนในวิดีโอนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้มันเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับฝนไม่ได้ตก แต่ก็สวยงามจริงๆแล้วก็เป็นน้ำตกที่
ไม่มีชั้นสี่ครับ
ผมคิดว่าเดินง่ายครับนิดเดียว สามร้อยเมตรมีประมาณสองชั้น ผาอนุบาลเมื่อกี้ก็ ลงเล่นน้ำได้นะครับน้ำตื้นๆน้ำใสๆ เป็นน้ำตกหินปูนนะอยู่ในอำเภอไทรโยคผมก็ไม่เคยมาที่นี่แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็คือไม่เคยได้ยินชื่อ น้ำตกนี้มาก่อนเลย มีเวลาว่างก็ หาเก็บสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าที่นี่ ช่วงเวลาที่ น้ำเต็มที่มันจะสวยงามมากน้อยแค่ไหน แต่ก็คิดว่าอาจจะมาอีกครั้งในหน้าฝนของปีหน้า กาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะจริงๆ ไม่สามารถใช้หน้ากระดาษหน้าเดียว บันทึกไว้ได้ ทางเดินไม่ลื่นนะครับ เป็นหินปูน สามารถเดินได้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ลื่น มันฝืดครับฝืดติดกับรองเท้าเลย น้ำตกที่ ยังมีอยู่ในฤดูหนาวก็ สวยงามอยู่นะครับ ข้างล่างก็เป็นแอ่ง ใสตลอดเส้นทาง เพราะว่า มันถูกกองด้วยชั้นหินปูนประมาณนี้ มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายครับเราก็ต้องต่อคิวกันนิดนึงนะครับ เส้นทางปีนป่ายทำได้ง่ายไม่อันตรายนะครับ เพราะว่ามันไม่ลื่นเลย ไม่แน่ใจว่าสามารถกางเต็นท์ได้หรือเปล่าใน ช่วงของ ฤดูกาลต่างๆ
เดี๋ยวเราจะไป ตาด ผาตาดนะครับ ไม่รู้ว่าลำบากหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปก่อน ลองดูลองดู ต้องทำเวลาหน่อยละ นี้ไม่แน่ใจว่าใกล้เที่ยงหรือยัง อยู่ในหุบเขานะครับตรงนี้ เป็นน้ำตกที่ ทุรกันดารอ่ะ ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีอะไรดูแลนะ ป้ายที่บอกว่าเก็บตังค์ก็คือ ใครอะเอาตังค์ให้ใครอะไม่มี ไม่มีอะไรบอกเลยว่าเอาตังค์ให้ใคร ดูไม่ออกไม่รู้ยังไง โอ้ก็ โอ้ ทุ่งดอกปอเทืองครับ ไปกันต่อ เส้นทางต่อไปน้ำตกผาตาดนะครับ มันจะ work หรือเปล่าผาตาด รถจะล้ม ตรงไป วัดวังผาตาดอันนี้ที่ทำการน้ำตกผาตาด นี่นะ สวยงาม ว้าว
ไม่มีอะไรครับ เปลี่ยนเกียร์ลงไม่สุด ก็เลยกลายเป็นเกียร์ว่างไปเลย
เกียร์ว่าง
บิดไม่ขึ้น เหวอนิดนึง แต่ จำได้ว่าตอนที่ผมออกเนี่ยนะ มันจะมีรถ ซี อาร์ เอฟ สามร้อยอ่ะ คือมาล้มอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ดันขึ้นมา ก็ขึ้นยาก นิดนึง พอประมาณนะครับ ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนน้ำน่าจะเยอะ
เจ็บ ได้ได้ได้ ไม่ได้เข้า เท่าไหร่ครับ แปดสิบบาท ยานแห่งชาติอะไร เขื่อนศรีนครินทร์เหรอเอ้าเรานึกว่าไซโยก ไม่ใช่ไซโยก อุ๊ย ไม่ไม่กลาง ออกกลางเต็นท์ก็ได้นะครับ น้ำตก มีลำธารนะครับลานกางเต็นท์ก็มี ลำธารนี้ กางเต็นท์แล้วก็ลงไปเล่นน้ำได้ ทางขึ้นน้ำตก อยู่ตรงนี้ อ๋อ ร่มรื่นอยู่นะครับ ที่โซน บี สามารถประกอบอาหารได้
น้ำตกผาตาดนะครับ ก็เป็น ส่วนที่เราเข้ามาสู่อำเภอทองผาภูมิเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นต้นของอำเภอทองผาภูมินะครับ
เอาที่นี่เดินง่ายเดินง่าย
แต่ก็ยังอยู่ใน เขตอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เฉยเลย ทำไมมันข้ามมานี่ล่ะ ทำไมไม่เป็นอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิหรืออะไรประมาณนี้ นะ
ว้าว ไฮไลท์ของมัน สวยสวย เผลอๆสวยกว่าน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอีกนะ แต่ว่าคือมันมีชั้นน้อยมั้ง มีแค่นิดเดียวหรือไง อาจจะเดินเข้าไปอีกได้ มาดูกัน โอ้ ตรงนี้สวย แต่มันไม่ได้มีชั้นเดียวนะครับ เราจะไปดูชั้น สองชั้นสามด้วย ไม่รู้ว่าสวยกว่าข้างล่างหรือเปล่า นี่ชั้นสองมั้ง โอ้นี่สวยจัง สวยสวยอาจจะเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในคลิปนี้เลยหรือเปล่า แมกไม้ สวยงาม ว้าว น้ำใสใสเย็น มีต่อเหรอ ใช่เหรอ นึกว่าจบแล้ว ถามจริงดิ Really nice โอ้นี่สวยอ่ะ โอ้ โคตรใหญ่ โอ้ ทำไมไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำเลย เขาไม่ให้เล่นเหรอ เดี๋ยวข้ามมา อันนี้สวย สวยจริง สวยสุดในคลิปนี้แน่นอน โอ้
ผมไม่ค่อยได้ศึกษาข้อมูลมาก่อน แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิด ว่ามันจะมีชั้นสามที่สวยขนาดนี้ เป็นน้ำตกที่กว้างไกลจริงๆ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอน้ำตก ที่อาจจะสวยที่สุดในกาญจนบุรีที่หนึ่งเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนชอบ
สรุปนะครับ มีสามชั้น น่าจะใช่ แต่สวยทุกชั้นน่ะ โอ้เล่นน้ำชั้นไหนก็ได้นะครับ แต่ชั้นสามเนี่ยน่าจะลึกสุด แล้วก็ก็มีเสื้อชูชีพให้เราใช้นะครับ ว้าว ดูนี่ดิ เพชร เต็มหมดเลยใหญ่ๆทั้งนั้น แต่นี่เป็นแบบที่แข็งนะครับ เนื้อแข็ง
ทริปนี้ก็มีทั้งหมด ห้า ตอนนะครับ คราวหน้าก็จะเป็นตอนที่ สี่ แล้ว ผมเคยมาที่นี่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ ที่นี่ก็จะเป็นอำเภอทองผาภูมิเหมือนกัน แต่เราก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นที่ไหน เป็นต้นทางแห่งเส้นทางวิบาก The Bucket List ที่ผมหมายมั่นตั้งใจเอาไว้จริงๆ ว่าจะไปพิชิตให้ได้